กราบสวัสดีชาว Rainbow Gang ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับลิงเรนโบว์อีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆชาวสายความเชื่อหลายๆคนนะครับแวะเวียนผ่านมาแถวปากเกร็ดนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์บ้านอ้อยนะครับตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับแล้วทำไมผมถึงมาที่นี่ทุกคนสงสัยกันไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่มีความเชื่อเซียนทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาเพื่อขอเลขดีเลขเด็ดจากที่นี่เอ้าหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมถึงมาขอที่นี่ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่นะฮะเป็นที่ที่เขาเชื่อว่ามีต้นไม้ตะเคียนทองนะครับไหลแล้วก็ลอยมาเกยฝั่งตรงที่วัดนะครับตอนนี้อยู่บริเวณฝั่งวัดโพธิ์บ้านอ้อยเลยครับถ้าเห็นสังเกตดูดีคือตอนช่วงนี้เป็นน้ำท่วมก็เลยไม่ค่อยมีคนนะครับจริงๆบริเวณนี้สวยงามมากๆเลยเพราะว่าดูดิเป็นแบบวิวน้ำวิวแบบนี่คือแม่น้ำเลยวะ เจ้าพระยาปะวะ สิ่งที่สำคัญคือเลขเด็ดเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะใครตาดีช่วยคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะว่าเห็นเลขอะไรกันบ้างนะเมื่อกี้เราได้ถามกับคนที่มีความรู้ในเรื่องของการดูหวยดูเลขมานะครับว่าวิธีการจริงๆนะถ้าเราอยากจะเห็นเลขดีเลขเด็ดเลขเด่นๆเลยคือเราต้องใช้แป้งแต่วันนี้ทางเรนโบว์แก๊งไม่ได้เตรียมตัวมาดีนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะพามาดูสถานที่จริงนะครับเท่าที่ดูนะครับจะมีการบูชาน้ำแดงนะครับนี่เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับต้น2ธูป5ดอกนะครับน่าต้น1น่าจะต้นนั้นนะอันนี้น่าจะเป็นต้น2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอดีไม่มีใครแบบซึ่งต้นหนึ่งน่าจะถูกย้ายไปแล้วมั้งต้องบอกก่อนว่าต้นตะเคียนทองเนี่ยมันคือต้นไม้ที่ใหญ่มากๆนะมันไม่น่าจะย่อยสลายอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรต้น2ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดูตามที่เลยนะครับว่าจะมีเลขดีเลขเด็ดยังไงบ้างสาธุครับไม่ได้ลบหลู่นะฮะดูที่มีแป้งบางสังเกตดูที่มีแป้งนะเดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวผมเอาเลขไปแปะว่าผมเห็นเลขอะไรบ้างนะเอาเป็นรูปเลยมาดู1อันนี้คือเห็น1 9แล้วเนี่ยเห็นปะเห็น1 1เนี่ย9วะ ใช่ป่ะยาวมือแตะ19ใช่ป่ะไม่61ก็19แล้วตอนนี้ได้61ไม่ก็19แล้วหลายคนหลายความคิดนะครับจิตวิญญาณคนละจิตวิญญาณนะครับหลายความเชื่อเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรผมว่าหลายๆวิธีน่าจะแบบเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่น่าจะแบบมีหลายจุดที่ทุกคนเชื่อแล้วเอาแป้งมาลูบนะนี่ผมขอไม่ลูบนะผมจะดูตามแบบเซียนอื่นๆที่มาแบบเอาแป้งถูกันนะครับมันตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะทาตรงท้องเว้ยบังดูดิตรงท้องไม้อ่ะเห็นเป็น8นะ8 2นะอันเนี้ยเห็นปะ ใช่เห็นเหมือนกันปะคือตามรอยไม้เนี่ยจะมีเลขเยอะมากอันนี้ถ้ามองแบบเป็น9กับหัวนะ9กับหัวหรือ6กับด้านเลยก็ไม่รู้นะสำหรับคนที่ร่วมลุ้นกันตรงเนี้ยแล้วเรามีเลขดีเราเห็นเลขเด็ดแล้วว่าตรงเนี้ยแต่ไม่อยากบอกใครแล้วเราไปหาเลขแล้วหาเลขไม่เจอทำไงอะบังก็ต้องไปดูใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่สนใจเลขดีเลขเด็ดผมแนะนำเลยนะครับไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนนะครับใต้คอมเมนต์แน่นอนครับเดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะฮะเอามาดูต่อครับมาดูต่อสดๆอันนี้สดๆมีน้ำมาวางไว้ตรงนี้ก็ใหม่ๆเลยนะดูใหม่ๆเลยเน้นๆเลยนะตรงนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะมี8มี7นะมี2มี3กับหัวนะนี่ไปกลับกันเอาเองนะผมไม่ได้ชี้โพรงให้กระลอกนะแต่ผมบอกให้ว่าผมกำลังมอบ guideline ให้กับชีวิตของทุกคนเดี๋ยวเห็นกระเป๋าตรงนี้ปะ ถ่ายกระเป๋า น่าเป็นกระเป๋าของไอ้น้องๆพวกเนี้ยคือกูมาหาหวยแล้วก็ชวนกูมาทำอะไรแบบพิสดาร เฮ้ยพวกนายพวกนี้เรามีเรียนวิทยาศาสตร์กันคาบเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเรามาสมัครโรงเรียนนายด้วยรู้ไหมเนี่ยวันหนึ่งเราเรียนกี่คาบเนี่ย
แปดค่ะ 8 9ค่ะ
8 ค่ะ
ไปเก้าคาบเลยใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราไปจัดตารางสอนกันดีกว่าปะเดี๋ยวกลับแล้วนะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาแนะนำการดูหวยนะฮะแล้วครั้งหน้าอยากเห็น Rainbow Gang ไปที่ไหนรีวิวอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับเพื่อนๆไปก่อนชื่อน้องไมค์
เอ้ยน้องไอครับ
แล้วน้องไอซ์เหรอ น้องก้อง
เอ้ย
น้องก้องโชคเหรอน้อง
โฟม
ชื่อน้องโฟมนะครับผมยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเรนโบว์แก๊งตรงนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเฮ้ยวันนี้พวกเราโดดน้ำกันดีกว่ามา พวกเราไป
น้ำลึกนะ
ลึกครับพี่
เอาไปดิ
ลึก
ลึกครับมันมีคนตายอยู่
ท่วมนะ ท่วมนะ
ใครตาย
อยู่ตรงใต้สบาย
เฮ้ยไปเรากลับดีกว่าเรามีคนตายเว้ยเรากลับดีกว่าไป